โย่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำยำมาม่ากัน วันนี้เราจะใส่ หมูยอ แล้วก็มาม่าหนึ่งห่อ แต่วันนี้เราจะทำให้มีน้ำน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบกินยำที่มีน้ำไม่เยอะ หอมแดงแขก ต่อไปเป็นพริกชี้ฟ้า แม่นั่งตำก็ตายยากหน่อยต่อไปมะเขือเทศ มะเขือเทศเราจะเอาเนื้อออกนะครับ เพราะเรา ไม่อยากให้มันแฉะ หมูยอ เห็ดหอม ว้าว ปุ๊บ ลอยหล่น ต่อไปต้องโอ โอเค สวยงาม ลวกหมูสับก่อนทุกทีเขาลวนกันนะ แต่นี่กูลวกเลยแล้วกัน นี่แน่ อ่ะ น่าจะได้แล้วแหละ เย้ ต่อไปก็หมูยอเห็ดหอม โย ใส่รส หมูยอได้แล้ว เบ๊ะไว้ ได้แล้ว เอาน้ำออกให้หมด โอเค ทุกอย่างครบแล้ว เดี๋ยวเรามารวมกันเลย ใส่เส้น ใส่เส้นเข้าไป มีน้ำปะวะ ใส่ตามใจชอบ นี่ปึ๊บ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 ใส่หมดเลย มาถึงขั้นตอนนี้นะ แล้วเราก็ใส่ วันนี้เราจะไม่ใส่เครื่องปรุงที่เป็นน้ำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือน้ำปลา เราจะใส่ผงปรุงรสอย่างเดียวเลย อันนี้เป็นผงปรุงรสยำนะ สำเร็จรูป เราก็จะใส่ไป ประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วกัน ใส่เลย ดึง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  โอเค เอาแค่นี้ก่อน แล้วเราก็คลุกเลย คราวนี้เราก็ใส่มะเขือเทศ โย หอมแดง แล้วก็ใส่ต้องโอ ใส่หมดเลย คลุกอีกครั้งหนึ่งให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยน่ากินมาก ยำแห้ง ไม่มีน้ำเลย ดูเส้นยังไม่อืดเลย มันเคลือบเข้าไปในเส้นเลย เปรี้ยวมาก่อน แล้วก็ออก หวานเค็มๆ เดี๋ยวเรามาขอลองกินเครื่องกันหน่อย เฮ้ย คลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไร ส่วนวันนี้ผมขอกินให้หมดก่อนนะครับ บ๊ายบาย